เอฟเอฟซีหมอแค้นตัวนั้น กินเหล้ายี่ห้อยังบ่ โอ้โอ
ของแท้ของแท้โอ้เลยนะโอ้เลยเลย มึงมึงอย่ามาจอกนะโอ้นะโอ้นะอย่ามาจอกนะ
โอ ละนอ
นะส่งไปทั่วโลกเลยครับ ปีลีปีลี
เออแล้วละว่าสาธุ สาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโกโคตโม
อย่าไปบ่นเขา
พระศรีอริยเมตโยล้วนเตโนพุทโธจงมาโปมาบังจงมากัง
ผู้ฟังต้องมาพี่ผู้ฟังต้องมาพี่
มาเลื่อม
เนี่ยนะเขาน่ะ
จงมากัง
มาพี่อย่าไปบ่นเขาเขากำลัง
มาเลื่อม ขน้อยไว
เออพี่พี่มาพี่มาพี่มาพี่ มาไปบอกเนี่ยมาพี่บนอันนั้น
โอ้ยละนอ
เพราะว่าเพิ่นเซ็กเสียงอยู่นี่เซ็กเสียง
พระคุณ เอ่ย สาธุ ละแม่นว่าเด้อได้สิบนิ้วน้อมคารวะวันทาราเริงหาคุณครูปราชญ์การวานอมทั้งหลายพร้อมคุณครูทุกท่านคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธเจ้าตั้งหานกหาคุณแผ่นฟ้าคุณแม่ธรณีคุณอัคคีวายโยปองอาโปนำขอนั่นเด้อขอให้มาสู่คำย้ำลำลองแก้วรัตนังด้วยแก้วขอสนพึ่งเงาคุณพระพุทธเจ้าองค์เอกนาขอคุณธรรมโมสังโฆให้เลื่อมบังความกังทั้งคุณเจ้า คุณเจ้าหินทองยมราชที่สูงคุณนางนามแพ้น้ำคำสวยสู้คุณผู้นักปราชญ์บัณฑิตคุณผู้นักปราชญ์บัณฑิตให้ประสิทธิ์พรชัยเรียนไหลลำลองคุณในห้องโลกาไหลทั้งคุณพ่อคุณแม่พิทักษ์ลูกเต้าพวกเก่าลำแม่มาซอยแก่ปันไปให้ริยาให้มีมาพันหมู่มาโลกดีในวันนี้ได้มาลำลองบูยาได้โลได้ลาให้คนละยองยกย่อคุณแห่งอ้อได้น้อมต่อย่อมือคุณแห่งอ้อน้อมต่อย่อมือให้ว่าถือว่าเทียมซอยของคุณปองย้ำลำลอก ลำลองให้เสียงดีเสียงของให้คนยองคนสายาให้ข้าสะพือปืนคือให้เรียนไหลนับหนึ่งได้ในเรื่องทางลำนับหนึ่งได้ในเรื่องทางลำคุณผู้ฟังเริ่มลุกนั่งร้องคอยจ้องคือนั่นเด้อนั่นเด้อคือดังโกกีฬาห้องเสียงของกาลเวทคือดังจักกะจันห้องแมงม่วงส่งเสียงคนสาเมืองไปทั่วท่านี้คนสาเมืองไปทั่วท่านี้ให้เสียงดีร้องดีสาลือทางไทยขอวันไหวคุณผู้บรรลุลูยันน้ำพอเรื่องก ก็ดังผู้บ่ประมาทลวงลำสิย่อไว้ใส่หัวใส่หัวย่อไว้ใส่หัว
สร้างเมานะย่าเมา อยู่เงียบๆนี่เบิ่งเนี่ยแม่ มึงเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
อันนี้ไหวอ้อย่อคู่ อันนี้ไหวอ้อย่อคู่พี่น้องธรรมดาบ่ลองมาลำบนว่าเฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่ขี้ปูก็มีวาดขั้นปูสาบก็ย่อมหาเหลี่ยมหาลาย ฉะนั้นแล้วก่อนสิเป็นอามาหลังผู้ขายังยกใส่เก้าเท่าใส่หัวเพิ่นจังมาคนคนนั้นนะเกิงผู้ผาคนมีดอนมาดาเปียบปานบ่มีใดแม่นสิไปทางหน้าคันมาหลังก็แล้วแต่ผู้ขายกใส่เก้าย่อขึ้นใส่หัว อันนี้ไหวเพื่อหยังไหวเพื่อความผิดพลาดโอ้ มันคือมีผู้มาคุ้มถึงน้องบาดผู้ยังบ้านไปใส่จับคนจังบาดได้ยังคนเมา อันนี้ไหวเพื่อความผิดพลาดคนยังมาสีปิ่นกันยังผ่านนักปราชญ์ก็ย่อมหลงหกคำถือบวงบาทหมอคมสันนี่ว่าเป็นนักปราชญ์แต่ว่าเป็นหมอลำซื่อๆแล้วขั้นเป็นหมอลำก็เป็นหมอลำน้อยๆเฮียนมาแต่ใหม่ๆขั้นเป็นไก่ปีกว่าท่านหงกลสีวนเขาต้อยตี ทางบาลีมาท่านแจงคำแปลว่าท่านเรียนเฮียนมาแต่น้อยๆเพราะอะไรเอวแต่ลำ หางเรือก็มีการสลังพังพาดเป็นธรรมดาสลับการลองการล่ำน้ำบางเรือก็เป็นพมบางอารมณ์เป็นม่านบางประการก็เป็นยักษ์คึกคักคักข้อคนข้อสินข้อหนัง ตั้งแต่ข้อระฆังตีดูกระดังแตก กินเหล้าโทษหัวไหลก็ยังแหบหาถึงมันบ่แสบการลองการล่ำก็จะเฝ้าดาหำมอลำเด้อแม่เด้อ การลองการล่ำเนาะหลายคนเพิ่นว่า คนเฮามักก็คือกันเพิ่นว่า ผู้จังหนึ่งก็มักเดึกมักดันให้หน้าตากาขนาดจ้างลำก่อนนี่ขนาดลำสิ่งก็สิได้ลำ <laughs> ขนาดจ้างลำก่อนยังปานนี่เนาะผู้จังหนึ่งก็มักล่าหากระต่ายจนพ้นแต่ว่าผู้มักนอนก็มีหลายบ่คอยมักกินลาบกินก้อยไส้ใส่ใส่หวี ผู้จังหนึ่งนั่นก็มักไปหาสีลูกเพิ่นเมียเขาแต่ว่าผู้มักเมาก็มีแน่อยู่สู่บ้านนั่นเนาะ <laughs> คนเมานี่มีแน่สู่บ้านผู้จังหนึ่งก็มักขี้ข้านทำให้ไถนาผู้จังหนึ่งก็มักหาเหรียญโบกเหรียญไพ่มักเหรียญมวยเหรียญไก่เหรียญใดหวังด้วยอันนี้คนเฮามักบ่คือกันเพิ่นว่า ขั้นอยากแต่พี่น้องมาที่นี่ว่าเพิ่นคน แล้วสุภาษิตเพิ่นจังว่าขั้นอยากทุกข์ให้ซื้อหวยเพิ่นว่าขั้นอยากรวยให้ซื้อจอบซื้อผ้าขั้นอยากให้คนด่าให้ขี่ใส่เฮือนคน ขั้นอยากได้กุศลให้เจ้าสร้างกองบวชขั้นมาโอ้มากวดให้ซื้อสร้อยซื้อแหวนขั้นไผอยากมีแฟนให้มันปากมันเว้าแต่ขั้น